สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox New Samsung Galaxy Z Fold 5 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ สั่งจองออนไลน์ได้ วันนี้เป็นวันที่ได้รับของวันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูก่อน มันก็มีนี่ด้วยนะครับ Samsung S Pen นะครับ ก็เป็นเคสแล้วก็เป็น pen ด้วยนะฮะอยู่ในตัวหลังจากรอมา 5 ปีนะครับ วันนี้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะต้องใช้รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าก็ดูการพัฒนาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็จาก feedback ของทางผู้ใช้งานนะครับ จนมารุ่นนี้รุ่น 5 นะครับ ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วแหละเขาคงจะมีความน่าใช้มากขึ้น แล้วก็มีความ stabilize มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ performance ต่างๆนะครับ มาดูกันข้างในจะเป็นยังไงบ้าง แกะก่อนนะฮะแกะยากอย่างนี้กล่องก็เป็นนี้นะฮะ <laughs> Eco friendly นะฮะตามสไตล์ของ Samsung นะครับ นี่ดูข้างในจะด้านเห็นพร้อมกันเลยนะฮะ โอ้ นี่สั่งรุ่น Icy Blue นะครับ มาดูแกะเลย แกะเลยไหนดูสิแกะตรงนี้ก่อนใช่ไหมตื่นเต้นว้าว สวยมาก สวยมาก โอ้ย บางมากเลยอ่ะเขาบอกว่ารุ่นนี้พับแล้วแบบว่า คือ complete hinge นะครับ ก็คือว่าไม่มีรอยตะเข็บเลยนะฮะ เป็นรุ่นที่พับแล้วแบบแนบสนิทเป็นรุ่นแรกนะฮะ That's nice แล้วบางมากอ่ะ ดูดิ จับถนัดมือมาก That's perfect. ตัดสินใจถูกไหมเนี่ย ถูกแล้ว ดีมากนะแล้วถ้าใส่ดูใส่เคสนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอันนี้นะครับก็เป็นเคสใส่ตรงไหนเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้ นี่นะครับเราจะมีใส่ข้างหลัง เนี่ยมันฟิตมากก็จะเป็นแบบทำเป็นช่องสำหรับกล้อง3ตัวนะครับ นี่นะครับใส่แล้วก็ขนาดนี้นะครับโอ้มันถนัดมือมากไม่ได้หนักเลยนะฮะ ไม่ได้หนักเลยแล้วแบบว่า complete fit มากนะครับนี่ก็เป็นตัวเพนนะครับ อ๋อ ไม่เทอะทะเลยนะครับคืออย่างรุ่นก่อนเนี่ยตัว 4 4 เนี่ย มันจะเป็นนูนๆออกมานะครับแล้วเวลาวางเนี่ยก็จะเป็นล้อนี่วางกับพื้นนะฮะ วางกับพื้น ไม่ นี่นะฮะ วางกับพื้นแนบเลย ครับไม่มีแบบ สะดุด ไม่มี unbalance ไม่มีแบบเลื่อนขยับเยื่อนเลยนะฮะอันนี้ก็แบบแฟลชมาก ติดใจมาก เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวออกเอานี้ออกก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับก็จะมีนี่ให้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นนี่ครับ USB Type C to Type C นะครับ เอาไว้ชาร์จหรือเอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลนะครับระหว่างเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือ ครับซึ่งก็คงไม่ได้อ่าน <laughs> อันนี้จะเป็น พินสำหรับ eject the SIM นะฮะ โอเค ซึ่งเครื่องที่ผมใช้อยู่ถ่ายอยู่นี้ก็เป็นเครื่องที่ผมจะเปลี่ยนนะครับก็คือเป็น Samsung S8 นะครับรุ่นคือ 5-6 ปีแล้วนะครับมันก็ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วจริงๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนซิมจากเครื่องนี้นะครับมาใส่เครื่องนี้แล้วมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับฟังก์ชันการใช้งาน ตอบโจทย์ multifunction มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนัง YouTube นะครับเช็ค Facebook นะครับไปด้วย หรือไม่ก็ตอนนี้ก็เช็คอีเมลไปด้วยได้เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ถ้าจะมีอันนึงก็ เอามาอีกอันนึงก็ได้นะครับเครื่องคิดเลขไปด้วย เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีมากๆชอบมากๆนะครับ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยมมาก ก็จะเป็นอันนึงนะครับฟังก์ชันการส่งอีเมล ลากมาได้เลย ครับเอารูปนี้ จะเอารูปนี้ ส่งได้เลย